สวัสดีมิตรรักที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ภารกิจพิชิตฝัน ปั้นไม้หลักร้อยสู่ไม้หลักหมื่นนะคะ ทุกคน ใช่แล้วค่ะนี่ก็คือเด็กปั้นของเรานะคะ ทุกคนค่ะภารกิจของเรภายในปี สองห้าหกหก นี้นะคะ ก็คือเรนะคะจะปั้นเจ้าบุษเนื้อเยื่อหลักร้อยต้นนี้นะคะ ให้เป็นไม้หลักหมื่นให้ได้นะคะ มาเป็นกำลังใจให้เรนะคะ ทุกคนค่ะหรือว่าใครที่ติดตามชมแล้วอยากทำนะคะ ก็ลองดูนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่า บางทีนะคะ ถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ว่าเราทำได้หรือเปล่านะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือเจ้าบุษเนื้อเยื่อมิ้นด่างนะคะ ที่ต้นสวยๆที่เรอบไว้ในกล่องนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเรได้ทำการปรับสภาพแวดล้อมของเขาโดยการนำออกมาอบข้างนอกนะคะ เพื่อที่เราจะย้ายกระถางเขานะคะนะคะ ซึ่งตอนนี้เรนะคะได้ทำการ เปลี่ยนที่อบของเขามาหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ และวันนี้เราจะมาเปลี่ยนดินปลูกวัสดุปลูกเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ มาดูกันว่าวันนี้วัสดุปลูกที่เรจะใช้กับเขามีอะไรบ้างค่ะ ทุกคนนี่คือเด็กปั้นของเรานะคะ ก็คือเสน่ห์จันทร์บุษราคัมเนื้อเยื่อที่เป็นมิ้นท์ด่างเรซื้อเข้ามาในราคา ไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะคะ ทุกคนค่ะ สำหรับน้องเด็กปั้นต้นนี้นะคะ เรซื้อเข้ามานะคะ เป็นเนื้อเยื่อนะคะ ตอนนั้นไม่รู้ว่าเป็นด่างอะไรนะคะ ในราคา หกร้อยยี่สิบ บาท ค่าส่ง แปดสิบ บาทนะคะ ทุกคน ภารกิจนี้นะคะ เกิดขึ้นจากจินตนาการของเรล้วนๆเลยนะคะ เกิดขึ้นจากความรู้สึกและแบบ คือเรคิดว่ามันน่าจะทำได้นะคะ แล้วพอเรคิดว่ามันน่าจะทำได้ เราก็หาวิธีที่จะทำให้มันเป็นไปได้นะคะ อันนี้เขาเพิ่งผ่านสี่เดือนมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะคะ ตอนนี้เขาเดินทางเข้าสู่เดือนที่ห้านะคะ ทุกคน แล้วลักษณะการโตของเขาก็คือเป็นการเจริญเติบโตที่เป็นไซส์แบบกำลังพุ่งเลยนะคะ ลักษณะการด่างเป็นมิ้นท์ด่างอย่างแน่นอนนะคะ ทุกคนค่ะ ใน ภารกิจพิชิตฝันปั้นไม้หลักร้อยให้เป็นไม้หลักหมื่นใน อี พี แรกในภารกิจ หนึ่งจุดหนึ่ง เลยนะคะ ก็คือเราจะต้องทำอย่างไรให้เขาเกิดรากนะคะ ให้เขามีรากได้เยอะๆนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งที่เรจะทำในคลิปนี้ก็คือเป็นการเร่งรากเสริมรากนะคะ ทำยังไงก็ได้ให้เขามีรากที่เยอะขึ้นนะคะ ซึ่งเรก็ได้ไปหาข้อมูลมาแบบค่อนข้างจะเยอะนะ หาข้อมูลมาทุกอย่างเลยว่าเรควรจะใช้อะไร ซึ่งทุกอย่างในคลิปนี้ใครจะนำไปปรับใช้ก็ได้นะคะสำหรับใครบางคนที่มองว่ามันแพงเกินไปนะคะ ก็ ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเรคิดว่าคือเรอยากทำให้มันดีที่สุดอะนะ อะไรที่เรคิดว่าดีสำหรับการเร่งรากเรก็จะนำมาใช้กับน้องไม้เนื้อเยื่อไม้หลักร้อยต้นนี้นะคะ น้องเด็กปั้นคนนี้นะคะ มาดูเลยนะคะ วันนี้เริ่มต้นภารกิจนี้ก็คือเรจะย้ายกระถางของเขานะคะ ย้ายกระถางของเขาเพื่อให้เขาไปอยู่ในวัสดุปลูกที่เยอะขึ้นนะคะ ทีนี้วัสดุปลูกที่เรจะใช้ก็คือเรจะเน้นทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อให้เขามีรากได้เร็วขึ้นนะคะ ก็คือเรจะเน้นที่ความโปร่งเลย แล้วก็ อันนี้ที่เสริมเข้ามานะคะ ทุกคนก็คืออันนี้เป็นหินนะคะ หินถังซ่านนะคะ ทุกคนค่ะ หินถังซ่านเนี่ยนะคะ อันนี้ก็คือหินถังซ่านนะคะ ลักษณะเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็น อ่า เป็นเม็ดดินมวลเผานะคะ เขาจะคุณสมบัติของเขาก็คือช่วยล่อรากนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าเรานำไปชำเรียกราก รากก็จะเดินเร็วเดินเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ ความเย็นด้วยค่ะทุกคน ก็คือ หินเนี่ยจะมีคุณสมบัติทำให้ดินปลูกของเราเย็นรากของเราเย็นนะคะ ก็จะทำให้รากของเราเดินดีขึ้น แล้วก็ด้วยเม็ดของเขาเนี่ย เขาจะช่วยให้ดินปลูกของเราโปร่งขึ้นนะคะ แล้วเรก็จะเสริมเขาด้วยดินคานุมาซึ่งเรจะใช้อยู่แล้ว ดินดินคานุมาเนี่ยนะ เขาจะมีความเป็นกรด น้อยๆนะคะ ไม่เยอะนะคะ ก็จะทำให้ต้นไม้ของเราสีสวย การเจริญเติบโตได้ดีขึ้น มีธาตุอาหารรองด้วย แล้วลืมบอกไปว่าดินถังซ่านนี่เขาจะมีธาตุเหล็กด้วยนะคะ ส่วนประกอบของธาตุเหล็กเนี่ยก็จะทำให้ ต้นไม้ที่มีความด่างที่เป็นสีแดงสีชมพูสีจัดขึ้นนะคะ ก็เลยนำมาใช้ในบุตรเนื้อเยื่อนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ดินปลูกนี้เป็นดินปลูกของบุตรเนื้อเยื่อที่เรผสมไว้ใช้อยู่แล้วนะคะ ทุกคน ส่วนผสมของดินปลูกบุตรเนื้อเยื่อนะคะ สนใจก็ไปตามดูได้เลยนะคะ เลทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะ มันอยู่ในคลิปของเสน่ห์การย้ายกระถางเสน่ห์จันทร์เนื้อเยื่อนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วเรก็จะเสริมด้วยปุ๋ยทางดินนะคะ ปุ๋ยทางดินที่เป็นปุ๋ยเร่งรากนะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งเขาบอกว่า อันนี้เป็นปุ๋ยแมคคัมหรือแมกกัมนะคะ เป็นของญี่ปุ่นนะคะไฮโปเนกนะคะ สูตรสูตรที่เรใช้นะคะ ทุกคนหกสี่สิบ หกสิบห้า มันจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือหกสามสามนะคะ แล้วก็หกสิบห้านะคะ ของเรเป็นสูตรใช้หนึ่งปีนะคะ รองก้นกระถางนะคะ ผลที่เรต้องการได้ก็คือตรงประเด็นมากเลยที่เรไปหามาก็คือว่าเร่งรากนะคะ ช่วยเสริมรากโดยเฉพาะเลยนะคะ ทำให้รากแข็งแรง ทำให้ต้นไม้มีรากเยอะขึ้นนะคะ เหมาะกับไม้ที่แบบเราต้องการให้มีรากเหมาะที่ละเหมาะสำหรับไม้ที่เราเพิ่งย้ายปลูก ย้ายลงกระถางนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับราคานะคะ ก็อย่างอันนี้ห้าสิบกรัมก็อยู่ที่เก้าสิบห้าบาทนะคะ ทุกคนค่ะ เรใช้เพราะว่าเราต้องการให้ไม้ของเรามีรากเยอะเพราะไม้ของเราเป็นไม้เนื้อเยื่อนะคะ ปริมาณการใช้ที่เรไปหามาเขาบอกว่า ใช้ประมาณหนึ่งช้อนชามั้ง ต่อ กระถางที่ไม่เกิน สี่ไม่เกินกระถางไม่เกินสี่นิ้วนะคะ ทุกคน แต่ถ้า เราใช้ของเรเนี่ยวันนี้กระถางห้านิ้วนะคะ ทุกคนค่ะ ก็คือการใช้ที่ดีที่สุดก็คือให้ผสมวัสดุปลูกหรือว่า รองก้นหลุมนะคะ วันนี้เรก็จะใช้ทั้ง ผสมไปในวัสดุปลูก อันนี้เป็นสูตรหนึ่งปีนะคะ เป็นละลายชานะคะ เรจะใช้ไปสองเลยนะนี่นะคะ ก็ผสมในดินปลูกอย่างนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นเหมือน จะเป็นอาหารของ ของของต้นไม้ของเราที่จะอยู่ในกระถางนี้นะคะ ก็ผสมไปอย่างนี้เลยนะจ๊ะ สังเกตดูว่า ดินปลูกของเรนะคะ ก็จะโปร่งมากเลยนะคะ นี่นะคะ เรก็จะลองก้นกระถางเขาด้วย อันนี้เป็นใบก้ามปูหมักที่เรหมักเองนะคะ ไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะทุกคน ใบก้ามปูหมัก จากไตรโคเดอร์มานะคะ แล้วก็น้ำจุลินทรีย์ที่เรทำเองนะคะ ทุกคน นี่ได้ละ อันนี้เราคือกันไม่ให้ดินปลูกของเราไหลลงหมดนะคะ เวลาเรารดน้ำนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ไนโตรเจนสูงด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ และเรก็จะรองก้นกระถางด้วยหินภูเขาไฟด้วยนะคะทุกคน ซึ่งหินภูเขาไฟในการรองรองก้นกระถางเนี่ยนะ เรจะใช้ไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มการระบายน้ำนะคะ ทุกคนค่ะ และที่สำคัญเวลาที่เรารดน้ำนะคะ พวกสารอาหารหรือว่าปุ๋ยที่เราใส่ลงไปในดินในกระถางของเราเนี่ยนะคะ มันจะได้แทรกเข้าไปอยู่ในรูพรุนของหินภูเขาไฟพวกนี้นะคะทุกคน แล้วเมื่อรากเขาเดินมาถึงตรงนี้นะคะ เขาก็จะได้นำอาหารที่มันยังยังค้างอยู่ในหินภูเขาไฟไปใช้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็เขามีธาตุอาหารในตัวด้วยนะสำหรับหินภูเขาไฟนะนะทุกคน และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เรลืมบอกทุกคนไปก็คือเรผสมยากันรานะคะ ที่เรใช้ประจำลงไปในวัสดุปลูกด้วยนะคะ เรรู้สึกว่ามันปลอดภัยกับรากไม่ต้องมาแก้ปัญหาตามหลังนะคะ เรก็จะเลือกใช้สารเคมีหนึ่งตัวก็คือยากันรานะคะทุกคน และเรก็จะเพิ่มปุ๋ยนะคะแมคคัมนะคะ บางบางข้อมูลอ่านว่าแมกกัมนะคะ เรก็ไม่แน่ใจว่าต้องออกเสียงอย่างไรเหมือนกันนะคะ ก็คือใส่รองก้นกระถางไปด้วยนะคะ เพื่อให้รากเขาสัมผัสกับตัวปุ๋ยโดยตรงนะคะ เพราะว่า เขาบอกว่าประสิทธิภาพของการใช้ปุ๋ยตัวนี้ก็คือทำยังไงก็ได้ให้รากเขาสัมผัสกับปุ๋ยโดยตรงนะคะ ทุกคน แล้วปุ๋ยตัวนี้นะคะก็จะ ไม่ทำให้รากไหม้นะคะ ก็คือว่ามันปลอดภัยกับรากของพืชมากๆ แล้วก็ไม่สลายไปกับน้ำ ไม่สลายไปกับฝน ไม่สลายไปกับแดดนะคะ ทุกคนค่ะ และทุกครั้งที่ปลูกไม้นะคะ ไม้กระถางหรือว่าไม้อะไรก็ตามเลยก็อยากให้ทุกคนใส่สตาร์เกิลจีนะคะ ก็เป็นอะไรที่ปลอดภัยเช่นกันนะคะ มันจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องพวกโรคที่มากับดินหรือว่าพวกแมลงปากดูดทั้งหลายนะคะ ทุกคน ความจริงนะคะ เรอยากให้ทุกคน คืออยากรีวิวรากของเจ้าต้นนี้มากเลยนะ เรก็อยากรู้เหมือนกันโดยความส่วนตัวว่าต้นเขาคือแบบว่าต้นเขาสวยเนาะ การเจริญเติบโตก็ค่อนข้างจะดี ก็เลยอยากรู้ว่าเขามีรากเยอะหรือเปล่านะคะทุกคน แต่ว่าคือไม่อยากให้เขาชะงักการเจริญเติบโต ก็เลยไม่เอาวัสดุปลูกออกนะคะ แต่ทุกคนเชื่อไหมว่าต้นโตขนาดนี้รากยังน้อยอยู่เลยนะคะ คือมันไม่เห็นรากเลย ซึ่งแปลว่าเสน่ห์จันทร์เนื้อเยื่อเราต้องเน้นที่การเสริมรากเขาจริงๆนะคะทุกคน หลังจากปลูกเสร็จแล้วนะคะ โดยปกติเรจะรดน้ำด้วยน้ำที่ผสมกับน้ำยาเร่งรากใช่ไหมคะแต่ครั้งนี้คือยอมรับนะคะว่าลืมเพราะว่าใช้หลายตัวเกินไปนะคะทุกคนแต่ไม่เป็นไรนะคะเรรดเร รดน้ำกับน้ำที่ผสมปุ๋ยนะคะซึ่งในครั้งนี้นอกจากปุ๋ย ทางดินที่ให้กับรากแล้วนะคะเรก็จะให้ปุ๋ยทางใบของเขาด้วยนะคะซึ่งปุ๋ยทางใบที่เรใช้ในวันนี้นะคะก็คือเรจะผสมในน้ำนะคะทุกคนค่ะซึ่งมันมีประสิทธิภาพที่ช่วยส่งผลนะคะกับต้นไม้ที่ต้องการให้เกิดรากนะคะหรือว่าต้นไม้ที่เราต้องการดูแลเขาเป็นพิเศษอยากให้เขาได้รับสารอาหารแบบโดยตรงนะคะทุกคนค่ะ น้ำที่เรใช้รดในวันนี้ก็คือเป็นน้ำที่ผสมปุ๋ยก็คือเราจะให้ปุ๋ยทางใบด้วยเนาะแล้วก็ปุ๋ยทางใบมันต้องผสมกับน้ำละลายแล้วค่อยฉีดพ่นนะคะเรก็นำน้ำที่ผสมมารดไปด้วยเลยนะคะเพราะว่าปุ๋ยที่เรเลือกใช้ก็เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะคะก็คือเอ่อ นำมารดได้ค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลคือประสิทธิภาพก็คือช่วยเสริมรากช่วยให้รากเกิดเยอะขึ้นด้วยนะคะและการให้ปุ๋ยทางใบเนี่ยมีข้อดีสำหรับไม้ที่เพิ่งย้ายกระถางนะคะเพราะว่ารากเขายังไม่สามารถทำงานเต็มที่เนาะทุกคนเนาะการให้ปุ๋ยทางใบก็คือให้ต้นไม้เขาได้รับสารอาหารจากใบได้เลยเพราะปกติแล้วนะคะต้นไม้เขาจะได้รับสารอาหารจากการ ดูดขึ้นมาของรากแล้วลำเลียงขึ้นมาลำต้นขึ้นมาที่ใบนะคะเขาถึงจะได้รับแต่อันนี้นะคะเราก็ให้เขาโดยตรงเลยนะคะการให้ปุ๋ยทางใบก็จะดีกับต้นไม้ที่เราต้องการให้เขาแบบโตเร็วนะคะต้นไม้ที่ให้ค่าตอบแทนสูงนะคะต้นไม้ที่รากมีปัญหาอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งในต้นนี้ก็คือโดยตรงเลยนะคะเพราะว่ารากน้อยเนื่องจากเนื่องจากว่าเขาเป็นเสน่ห์จันทร์บุษราคัมเนื้อเยื่อนะคะเลยก็เลยเน้นนะคะเน้นทางการให้ปุ๋ยทางใบให้ปุ๋ยทางรากเน้นที่การเสริมรากโดยเฉพาะเลยค่ะทุกคน ทุกคนคะนี่ก็คือเด็กปั้นของเรานะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันนะคะว่าภารกิจพิชิตฝันปั้นไม้หลักร้อยสู่ไม้หลักหมื่นนั้นเรจะทำได้หรือเปล่านะคะทุกคน ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เรด้วยนะคะทุกคนคะเรอยากทำให้สำเร็จมากๆเลยนะคะขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะคะกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆด้วยนะคะทุกคนค่ะถ้าใครชอบใครอยากแชร์ก็ก็จะขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะแชร์ไปเยอะๆเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าไม้เนื้อเยื่อนั้นสามารถพัฒนาไปสู่ไม้หลักหมื่นได้หรือเปล่านะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเรต้องลามิตรรักทุกท่านไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเลี้ยงไม้นะคะใครลุ้นด่างอยู่ก็ขอให้ด่างจะจัดด่างไวๆนะคะใครสั่งไม้ออนไลน์มาก็ขอให้ตรงปกตรงใจค่ะสำหรับคลิปนี้เรต้องลามิตรรักทุกท่านไปก่อนนะคะจนกว่าจะพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ อ่าสำหรับเจ้าต้นนี้นะคะเรก็จะนำไปอบไว้นะคะในในที่ที่เรบอกเมื่อต้นคลิปนะคะไปอบไว้ที่เดิมของเขานะคะทุกคนค่ะ